ได้อุปกรณ์มาแล้วครับ ขอบคุณทีมงานครับที่ <laughs> เอามาให้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนไปต่อกันครับนะ เดี๋ยวเรากลิ้งไปกันเลยจ้า ฝากถือไปนะครับ เรียบร้อยครับ เราก็ค่อยๆคลี่ไปครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ข้อขนาด 41 นะครับ ใช้ข้อต่อ 41 เนาะ กดตัวนี้ออกอะ กดไม่ออก ก็ใช้ข้อต่อ 41 เนี่ยนะครับ เป็นต่อตรงเนาะ เขาก็จะมีข้อต่อก็จะมีตัวล็อกนะครับ แล้วก็ตัวขาวๆนี้นะครับสำหรับหนีบสายให้แน่นนะครับ แก๊ส แล้วก็ดันสายเข้าไปครับ นี่เพื่อนๆนะจะพอดีแล้วก็แน่นพอดีนะครับ ขยับสีขาวขึ้นมานะครับ ดันให้สุดนะครับ แล้วก็ม้วนกลับเพื่อจะรัดให้แน่นนะครับ แน่นแล้วครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ เนื่องจากฝั่งนี้ถูกไฟไหม้นะเพื่อนเนาะ เราก็ จะเลือกตัดไปแล้วกันนะครับ มีซาวว่าวมาให้ฟังด้วย น้ำยังเยอะอยู่ กดนะครับ นะครับ ทำเหมือนกันครับผม ใช้ตัวล็อกเข้าไปครับ มาสวมให้แน่นครับ เมื่อสวมแน่นสวมสุดปั๊บก็ล็อกครับแล้วก็อันนี้เข้าไป ตัวสีขาวก็จะกดท่อให้อยู่นะครับ ตัวสีน้ำเงินก็จะล็อกสีขาวอีกทีนึงเนาะ แล้วก็ขันให้แน่นครับ จริงๆก็จะมี ตัวสำหรับขันอยู่นะครับเพื่อนๆแต่เราเอาแต่มือนี้ก็พอแล้วครับอยู่ได้แล้ว นี่ครับ ต่อท่อตรง PE นะครับง่ายๆนะครับโดยใช้ข้อต่อมาตรฐานของเขาเลยเนาะ ก็จะแพงหน่อยครับ ถ้าจะไม่ผิด40กว่าบาท แต่ว่า มันต่อครั้งเดียวแล้วอยู่แล้วก็มั่นคงเลยนะครับเพื่อนๆเนาะสามารถรับแรงดันน้ำได้นะครับ นี่ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อน ก็ทำเหมือนกับฝั่งนั้นเลยนะครับ ใส่สีน้ำเงิน ใส่ตัวล็อกสีขาวนะครับตัวหนาอยู่ด้านนอกนะครับ เผื่อพื้นที่ให้เขาหน่อยนะครับ ดันข้อต่อให้สุดนะครับ สุดแล้วก็ดันสีขาวขึ้นมาเพื่อจะล็อกนะครับ แล้วก็เอาตัวล็อกคือตัวสีน้ำเงินดันขึ้นมาหมุนเข้าเลยครับ แล้วก็หมุนให้แน่นครับ แน่นแล้วครับ เราก็มาตัดท่อน้ำกันครับ ครั้งที่แล้วเนาะ เราต่อท่อไปนะเพื่อนเราต่อแบบพอดีนะครับ รอบนี้เราจะต่อแบบ มีสายเผื่อให้เขาหดงอๆได้นะเพราะว่า หน้าหนาวหน้าร้อนเนี่ยครับการยืดหดตัวของท่อ PE PVC เนี่ยมันมีนะครับเพื่อนๆมันก็จะแน่นไปนะบวกกับ ถ้าต้นไม้โตนะครับ เขาก็จะมาดันท่อเนี่ย ให้คดไปคดมานะ ก็ทำให้ ท่อขยายได้นะครับ บีบให้เขาเป็นวงกลมครับ เหมือนเดิมเลยครับ สีน้ำเงินไป สีขาวไปครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับ สำหรับท่อเมนของเรานะครับ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ กับการต่อท่อเมนนะ เดี๋ยวเรามาต่อท่อย่อยกันนะครับ สายเล็กนะครับ อันนี้สีเขียวนะสีขาวนะไม่เป็นไรครับ มีอะไรก็ใช้นั่นแหละ ต้นไม้ไม่เลือกสีแล้วนะครับ มีแต่คนนี่แหละเลือก <laughs> นี่ครับ สายเล็กก็ใช้ข้อต่อ PE อย่างนี้ธรรมดาครับ ดันไปให้สุดเลย ตัดบริเวณที่ถูกไฟไหม้ออกนะครับ แล้วก็ต่อด้วยอันนี้ สายสีขาวก็จะอ่อนกว่าหน่อยนะไม่เป็นไรครับ ดันเข้าไปลึกๆครับ แน่นแล้วครับเพื่อนๆนี่แหละ นี่ก็ต่อแล้วครับทีนี้ เราก็จะมาเจาะ รูนะครับ ตรงที่ต้นไม้อยู่เนาะเพื่อให้ น้ำเขาหยดไปบริเวณนั้นนะครับ เราก็จะต่ออย่างนี้อีก3จุดนะครับเพราะเป็น2สายคู่ขนานอย่างนี้เนาะนะครับมาดูฝั่งนี้ครับเพื่อน ฝั่งนี้นะครับ ต้นนี้ที่ตายไปเนี่ยเพื่อนๆไม่ได้ตายนะพอดีตัดหญ้านะครับครั้งที่แล้วพลาดพลั้งไปถูกเขานะครับ เขาคือต้นลองกองครับเนี่ยกำลังเกิดใหม่ฮะ เจอไฟพอดีไม่รู้สภาพจะเป็นยังไง ก็ขอให้รอดแล้วกันนะครับ ทั้งโดนตัดทั้งถูกไฟ ต้นนี้สมบุกสมบันมากครับ เพื่อนๆไป เราก็ตัดสายบริเวณที่ ถูกไฟไหม้ออกเนาะ เรียบร้อยครับหัวน้ำหยดแบบนี้เพื่อนๆมันสามารถปรับหมุนเข้าออกได้นะ เพื่อให้น้ำออกมากออกน้อยนะครับ เสร็จปั๊บเราก็ใช้ท่อข้อต่อตรงนี้นะครับ ของ PE ธรรมดา ต่อเข้าไปเลย รบกวนครับ นี่ครับหลังจากที่เราดึงสายแล้ว เราก็มาสวมใส่กัน ใส่ให้แน่นๆครับ นี่ครับเรียบร้อย ส่วนสายพวกนี้นะครับคือไฟไหม้หมดแล้ว เอาไปซ่อมแซมแล้วกันเนาะ ครับแล้วก็ไปต่อปลาอีกฝั่งหนึ่งครับ ตัดออกเลยครับ เอาข้อต่อใส่เลย เนี่ยข้อเสียของสายบางนะครับเพื่อนๆ หักง่ายครับ ต้องไล่สายดีๆไม่งั้นหักครับ แต่สายบางก็ได้ ใส่เข้าไปแน่นดีนะ ครับอีกฝั่งหนึ่งครับ ตอนนี้ ทางน้ำกลับมาดำเนินได้ปกติแล้วครับ วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเหลือการเจาะระบายน้ำให้ตรงจุดที่ปลูกพืชเนาะเราดูพืชตัวไหนตายไม่ตายนะครับเราคงจะต้องได้ปลูกใหม่นะครับวันนี้ลาเพื่อนไปก่อนสวัสดีครับ มืด